พี่หนุ่มนะครับ วันนี้นี่ครับพี่หนุ่มเนี่ยมีนัดกับลูกค้า ลูกค้าเนี่ยจะขอเข้ามาชมบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน เดี่ยวโครงการสุธารินไพรเวซี่อยู่ที่ลำลูกกาคลองสามซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวขนาด แปดสิบสอง ตารางวาเลย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร เรียกกันได้ว่าหลังใหญ่เลยนะครับสำหรับหลังนี้ จุดเด่นของหลังนี้เลย เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ เหมาะกับหลายๆคนมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอย่างผมนะครับขึ้นไปเนาะหรือ เพื่อนๆพี่ๆน้องที่ชอบบ้าน ชั้นเดียวแบบกว้างๆนะครับลองมาดูกัน เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาพวกเราเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปชมกันว่าบ้าน สวยน่าอยู่แค่ไหนสำหรับ หมู่บ้านสุธารินไพรเวซี่ลำลูกกาคลองสามเดี๋ยวพี่หนุ่มเริ่มเลยนะครับโอเค มาเลยนะฮะ หลังนี้บ้านเลขที่ สามสิบสาม ทับ หนึ่งสี่เจ็ดเนาะสามสิบสามทับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนี่ฮะ เป็นบ้านชั้นเดียว นะครับ หน้าบ้านเนี่ย หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเที่ยงไปเนี่ยคุณจะร่มทั้งวันเลยตอนนี้เนี่ย ห้าโมงครึ่งนะครับยังไม่เที่ยงตอนนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับ ด้านนี้จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับจอดรถได้นะครับหรือจะ มาทำสวนปลูกผักปลูกพริก ปลูกมะเขือ <laughs> ได้ตรงนี้เลยนะครับลองดูนี่เลยฮะเข้ามาถึงข้างหลังนี้เลยสำหรับหลังนี้ ซึ่ง สามารถที่จะตกแต่งต่อเติมได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับหลังนี้นะฮะซึ่งหลังนี้เนี่ยทำเลเนี่ยอยู่ ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ไม่ไกลแล้วก็ ทางด่วนวงแหวนกาญจนาลงมาจากคลองสี่ก็สามารถเดินทางได้สะดวกเช่นเดียวกัน หรือบางท่านนะครับอยากจะได้บ้านที่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้าคูคตหลังนี้ก็ได้นะหลังนี้ก็ได้เพราะว่าหลังนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างกลางรังสิตนครนายกแล้วก็ลำลูกกาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสะดวกทั้ง ลำลูกกาแล้วก็ รังสิตนะครับอยู่ในโซนของคลองสามสะดวกแน่นอนเข้าออกได้เลยนะครับจากรถไฟฟ้ามาเนี่ยพี่หนุ่มคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะครับก็จะถึงแล้วก็คือเข้ามาจากซอยเปียนนท์ก็ได้ตรงโรงพยาบาลสินแพทย์แล้วก็เข้าได้จากทางลำลูกกานะครับถ้ารังสิตก็รังสิตนครนายกหกสิบแปดเลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาประมาณสักห้ากิโลนะครับก็เข้ามาตรงตลาดดีดีมาเช่โรงเรียนโชคชัยนะครับตรงดรีมเวิลด์ตรงนี้เนี่ยเดินทางสะดวกนะครับหลังนี้ลองมาดูกัน สามล้าน ต้นๆถึงกลางๆมาดูเลยมาดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในกันอันนี้นะครับก็คือ กว้างๆมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเข้าทางนี้กัน อันนี้ก็จอดรถในบ้านได้นะจอดรถในบ้านได้นะครับ ก็ประตูมีสองประตูนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าได้หนึ่งประตูแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับก็ สามารถ เข้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นด้านข้างที่จะออกไป นะครับตรงนี้พี่หนุ่มต่อเติมขึ้นมานะครับ กันฝนกันแดดนะ สุธาริน ไพรเวซี่ ลำลูกกาคลองสาม น่าอยู่น่าอยู่กว้างมากเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะ ข้างในเนี่ย โคตรกว้าง มา ยิ่งกว่าสนามฟุตซอลอีกใครบอกว่าสนามฟุตซอลกว้างมาเจอหลังนี้นะไล่ตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ยไล่ดูความกว้างของบ้านก่อนแล้วกัน นี่ เอาเอาบรรยากาศเอาบรรยากาศบ้านก่อนเดี๋ยวพี่หนุ่มไล่ ทีละจุดให้พวกเรา เนาะเอาบรรยากาศบ้านก่อน นี่เป็นบรรยากาศบ้านของความกว้างมันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร ไปดูครัวก่อน เออ แล้วค่อยดูไปเนาะเพลินๆครัวนี่เป็นประตูเลื่อนนะเออ ครัวน่ารักตะมุตะมิเลยครับเป็นสไตล์ทรงยุโรปเลยนะ นี่นะนั่นใช้แนวยุโรปเลย <laughs> นี่เลยนี่นะครับฟืดนี่ฮะ ขอบทอง นะครับลายหลุย ท็อปดำ เคาน์เตอร์ขอบทองเลยฮะนี่ครับมี พัดลมดูดอากาศ ครัวเนี่ยน่ารักตะมุตะมิเลยนะครับ หรูหรานะไม่ใช่ตะมุตะมิเดียวหรูหราเลยพอดูบรรยากาศนี้ไหมครับฝ้าหลุมนะข้างบน สวยงามเลยครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูได้นะนี่ครับสามารถที่จะมีไฟหรี่ได้ด้วยนี่ กว้างมาก กว้างมากมาดูมุมนี้ออกไปข้างนอกก็ได้ นี่ ตรงนี้จะเป็นข้างถ้าเราจะต่อเติมห้องหรือว่าเราจะทำเป็น จะต่อแบบ ครัวหนักๆก็สามารถทำได้หรือจะทำเป็นพื้นที่โล่งโปร่งสบายหรือจะทำเป็นห้องนอนเพิ่มเติมก็ได้นะครับตรงนี้นี่ พื้นที่แปดสิบสองตารางวาเลย หลังใหญ่มากๆหายากเดี๋ยวนี้นะ พื้นที่แปดสิบสองตารางวานี่บอกได้เลยว่าหายากมากไม่ได้มีมาง่ายๆ อ่ะ มาดูไฮไลท์ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพื่อนฝูงมาพี่พี่ ญาติญาติมาเนี่ย มามุมนี้เลยบรรยากาศ เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยหลังนี้ฮะบรรยากาศเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยนี่ฮะ หน้าต่างก็เปิดได้เห็นไหมฮะ หน้าต่างเนี่ยมันสามารถเปิดได้เลยทั้งสองฝั่งเลยนี่อันนี้จะเป็นด้านที่เรามองไปเห็น ด้านข้างบ้านเนาะห้องโถงตัวนี้ แล้วก็ ถ้าเรามาฝั่งนี้เห็นไหมฮะฝั่งนี้ก็เปิดได้นี่ฮะเป็นไฮไลท์เลย สบายมากๆเลยแทบไม่ต้องติดแอร์เลยครับเย็นลม จุ้ยเลย นี่จะเป็น พื้นที่ ที่ไว้รับแขกก็ได้หรือใครอยากจะ ทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็สามารถทำได้หรือจะทำเป็นห้องคาราโอเกะก็สามารถทำได้เนาะ อ้าวเดี๋ยวไปดู ห้องนอนกัน ห้องนอนจะเล่นระดับอยู่ที่ ข้างบนนะ นี่ดูบันไดซะก่อน สวยงามนะครับลงเป็นขอบโครเมียมเลยแล้วก็มี กระจกนะครับอย่างสวยเลย งาม ตัวนี้ แล้วก็มาดูพื้นนี่เป็นฮะพื้น ลงเป็น ลาย รูปหัวใจมีเพชรอยู่ภายในแล้วก็ใช้ ขอบอลูมิเนียมเลยเห็นไหมครับนี่วางอันนี้เป็นโถงนะเราเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีสองห้องแล้วก็ห้องนอนจะมีสามห้อง ห้องใหญ่อยู่ห้องนี้ ห้องใหญ่จะอยู่ห้องนี้แต่ว่าห้องใหญ่มากพอๆกันเลยห้องน้ำจะมีในตัวด้วยห้องรวมห้องน้ำก็คือห้องนี้สองห้องนี้ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองเนี่ยใช้ห้องน้ำห้องนี้นะครับห้องหนึ่งเนี่ยขึ้นมาขวามือ แทนแทน กว้างเลยฮะ เลยกว้างเลย สะอาดสะอ้านเลยห้องสอง แทนแทน ห้องนอนที่สอง สะอาดสะอ้าน โอ้ อ่ะห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ใหญ่น้องๆห้องนอนเลยฮะ <laughs> ห้องน้ำเนี่ยใหญ่น้องๆห้องนอนเลยใหญ่มากไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะครับ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างเลยนี่ ก๊อกน้ำนะฮะไฮโซมาก นี่ห้องน้ำ เฉพาะก๊อกน้ำนี่ ตัวนี้นี่ สองพันห้าร้อย ของคอตโต้เลยนะครับสุขภัณฑ์เป็นคอตโต้นะครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะฮะนี่ของใหม่นะครับคอตโต้ของใหม่หมดเลยนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนี่เป็นของใหม่นะครับนี่จะเป็นห้องน้ำนะฮะ <laughs> นี่ทุกขนาดนะฮะเครื่องซักผ้าตั้งได้อาบน้ำอาบท่าสบายเลยหรืออยากจะทำอ่างเพิ่มเติม ได้เลยนะครับลองดูสำหรับตรงนี้อ่าดูห้องน้ำห้องใหญ่ ระหว่างรอลูกค้ามาชมบ้านกันนี่ห้องนอนใหญ่ได้เย็นสบายเลยเพราะว่ามีแอร์ด้วย ห้องนอนใหญ่ เตียงหกฟุตตั้งได้นะ สบายเลย ห้องใหญ่จะมี ห้องน้ำในตัว นะฮะมีห้องน้ำในตัวเลย นี่ครับ สุขภัณฑ์ผมใช้ คอตโต้เลยนะฮะอย่างดีเลย หลังนี้รีโนเวทใหม่ พร้อมอยู่ทั้งหลังนี่ครับราวสแตนเลส นี่สแตนเลสครับคอตโต้นะฮะ ชักโครกคอตโต้ น่าอยู่ก็หลังนี้เนาะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวโครงการ สุภาสุธารินไพรเวซี่ขนาด แปดสิบสอง ตารางวานะฮะอยู่ที่โซนลำลูกกา คลองสามแล้วก็รังสิตคลองสามอยู่ระหว่างกลางเลยครับไม่ว่าจะมาจากรังสิตหรือจะมาจากลำลูกกาสะดวกเลยนะครับรถไฟฟ้าคูคตก็ใกล้ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ใกล้นะครับทางด่วนวงแหวนกาญจนาก็เดินทางสะดวกจะเข้ากรุงเทพก็เลือกเข้าได้ทั้งวงแหวนกาญจนาแล้วก็ วิภาวดีรังสิตนครนายกก็ได้หรือจะไปลำลูกกาขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้ครับหลังนี้ซึ่ง ใครที่กำลังมองหานะครับบ้านที่ไม่ต้องขึ้นชั้นสองให้มันปวดขาตอบโจทย์หลายๆคนบ้านหลังใหญ่นะครับก็ มาดูมาชมหลังนี้พี่หนุ่มแนะนำให้มาดูด้วย ตาของเราเองนะครับเดี๋ยวพบกับพี่หนุ่มหลังต่อไปนะครับวันนี้บ๊ายบายโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ